เป็นเหตุให้ความประณีตของผิวพรรณ
รถคีโอเหรอรถคีโอ
รถคลีโอ
ลดลง
รถใคร
คลีโอมาคลีโอมาเอารถลูก
หากมนุษย์คนใด บริโภคเพียงเพื่อต้องการแค่ให้ดำรง
ไม่เอาอะไรของคลีโออย่าไปยุ่งกับคลีโอนะ
อายุร่างกาย ธาตุหยาบที่ได้จากอาหารก็จะเข้าไปในร่างกายน้อย
อ่า
ความประณีตของผิว
เข้าครัวก็เหมือนกันอย่ามาทำเบ่งที่นี่นะให้มันรู้มั่งสิว่า
ยังมีอยู่บ้าง ทำให้มีผิวพรรณงามกว่า
บ้าน
ไม่รู้
พวก
นี้บ้านคลีโอเขานะ
ว่าอาจเขาจะซื้อไม่งั้นจะบอกบอกว่าอย่าซื้อ
เราอาจจะเปรียบเทียบ
เพราะว่าเขากลัว
กับการผสมสีดำลงไปในสีขาว
เพราะอาจมันต้องซื้อให้แล้วเขาก็ไม่ได้กล้า
ซึ่งถือว่าเป็นสีที่มีความบริสุทธิ์
ไม่เอาก็อย่าเอา ของคลีโอเขาไม่ใช่ของตัวเอง
หากผสมน้อย สีขาวก็จะกลายเป็นสีเทา แต่หากผสมมาก
ไม่เอาอย่าเอาไม่ใช่ของตัวซะหน่อยของคลีโอ
สีขาวก็จะกลายเป็นสีดำไปในที่สุด
ไม่ออกไม่
แท้ๆ
เช่นนั้น
ออกไม่ออก
พวกมนุษย์เหล่านั้นจึงดูหมิ่นผิวพรรณ
แต่
ไปไปไปไหนก็ไป
ของกันและกัน
ไม่ออกนอกบ้าน
ไปไหนก็ไป
หากกลายเป็น
เลย
ไม่ออกนอกบ้านไป
ของเหลวน้อย ไป
ไม่ออกนอกบ้านก็ไม่ต้องออกดิ
รวมไปถึง ความกล้าแข็งของร่างกาย
ออกไปออกไป
หอมหอมย่าก่อนแล้วจ้าพาออกหอมก่อน
ที่คอยมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบปรากฏการณ์เช่นนี้ได้กับวิธีการทางเคมีของนักวิทยาศาสตร์ โดยนำเอาธาตุองค์ประกอบหลายๆตัวไปผสมเข้ากับธาตุหลักตัวใดตัวหนึ่ง
ไปเล่นน้ำแม่ไปตีเล่น
จนทำให้ธาตุนั้น
เข้าครัว
เกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธาตุตามที่เราต้องการ
อย่าโวยนะ อ่ารู้มั่งสิบ้านนี้บ้านใคร
นี่เป็นหลักพื้นฐานง่ายๆในวิชาเคมี
มาผิดบ้านแล้ว หรือเปล่า
และเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปอย่างช้าๆ
พี่เขาเป็นเจ้าของบ้านนี้นะรู้ไหม
ได้กับการนำน้ำเปล่าเข้าไปแช่ในช่องฟรีซ
มันต้องอยู่ให้กินไม่งั้นเดี๋ยวมันตีกันตาย
น้ำที่เป็นของเหลวในตอนแรกพอเย็นมากเข้ามากเข้า ก็จะค่อยๆกลายเป็นวุ้น และพอถึงความเย็นระดับหนึ่ง ก็จะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งในที่สุด น้ำนั้นมิได้แข็งขึ้นในทันทีทันใด ร่างกายของพวกพรหมก่อนที่จะกลายเป็นมนุษย์ในยุคต้นกัป ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้น ซึ่งจะต้องอาศัยระยะเวลา
นะ
เป็นล้านล้านปี ร่างกายของมนุษย์
น้องมาเยี่ยมนะพี่คลีโอ
ในยุคต้นกัปนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตและแข็งแรงมาก
เข้าครัว มาเยี่ยมพี่เขาเหรอ
นั่นเป็นเพราะ จากในพระไตรปิฎกก็มีในคัมภีร์
อะ นี่บ้านพี่เขานะ
มาอยู่
ที่กล่าว
รู้ไหม
มาอยู่ มาอยู่
พระพุทธเจ้า
นี่บ้านพี่เขานะ
ตรัสต่างๆที่มี
รู้เปล่าบ้านของพี่นะ
ของพระวรกาย
ถ้ามาอยู่อ่ะต้องรู้จักเคารพเจ้าที่เจ้าทางมั่งเข้าใจไหม
ที่พระวรกายสูงถึงหกสิบศอก
อย่ามาทำเบ่งซ่าใส่พี่เขานะ
จากยุคที่ใกล้เข้ามาอีก
หรือเปล่า
ก็คงเป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาติต่างๆ ในสมัยก่อนที่มีขนาดใหญ่โต เช่นอาวุธในสุสานของจินซีฮ่องเต้ แม้กระทั่งของไทยเราเองที่มีแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ซึ่งบุคคลเหล่านั้นแม้จะมิได้ดำรงอยู่ในยุคต้นกัป ก็ยังมีรูปกายที่ใหญ่โต มีพละกำลังมหาศาลขนาดนั้น จึงสะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในยุคก่อน
คลีโอไปไหนลูก
มายังร่างกายของมนุษย์โดยลำดับ
เข้าครัวอย่าซ่า
เมื่อสภาพแวดล้อมของธรรมชาติเลวลง
อย่าซ่า มานี่มา
กายของมนุษย์ก็ค่อยๆเล็กลง
มา มาที่นี่
เริ่มอ่อนแอมากขึ้น
เพราะมัน มันเหมือนแมวต่อกันอ่ะมันเหมือนเอาตัวโตๆมาต่อกับลูกแมวอ่ะ
และเหตุที่สภาพแวดล้อมของธรรมชาติ
หน้าหน้าเล็กนิดเดียวตัวเบ้อเร่อเทอ
เหตุมาจากผิวพรรณของมนุษย์นี้เอง เมื่อข้าวสาลีเริ่ม ปรากฏน้อยลง ซ้ำยังห่างไกลออกไปจากที่อยู่อาศัยขึ้นเรื่อยๆ จึงเริ่มมีการจัดแบ่งพื้นที่และแบ่งความเขตแดนกัน
มานี่มาแล้ว ไอ้เหมียว
แต่เนื่องจากมีผู้
ตัวมันโตนะแต่หัวเล็กนิดเดียว
มากกว่าผู้อื่น จึงทำการลักขโมย เมื่อมีการจับได้
หัวเหมือนลูกแมว
ก็จะนำ
ตอนแรกนึกว่าอุ้มลูกแมวมา
แต่เมื่อบ่อยครั้งเข้า
ที่ไหนได้ตัวเบ้อเร่อเลย
ทำร้ายร่างกาย
อะ
ที่เกิดความเสียหาย
อยู่นี่เลยข้าว
ตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวไปเอาลูกมาให้
อยู่นี่ก็ต้องเคารพนบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขานะ
ในการ
พี่เขาเป็นเจ้าของบ้านนะ
พี่เอกบอกให้ลอง
จะเรียกคนที่มีสติปัญญา
พี่เขามาก่อนนะรู้เปล่า
มีรูปร่าง ลักษณะและกิริยาสง่างามน่าเกรงขาม
รู้เปล่า
สามารถปกครองชนทั้งปวงได้
รู้เปล่า
เมื่อพบผู้ใดที่มีคุณสมบัตินี้แล้ว
ไอ้เหมียว
ก็จะเลือกให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน
นี่แหละค่ะ
ปกครองประเทศ
ตัวที่คลอดลูกละ
ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินก็จะทรงวางระเบียบแบบแผน
ลูกสี่
และออกกฎข้อบังคับต่างๆ
แต่ตายในท้องซะหนึ่งเหลือแค่
เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติ
สาม
เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีการจัดแบ่งเป็นเขตแดนต่างๆอย่างยุติธรรม
ลูกคลอดมาได้เดือนกว่าแล้ว
จึงทำให้ได้รับการยกย่องเป็นกษัตริย์
นะ คุณแม่ยังเด็ก
ซึ่งแปลว่า
หน้าเล็กนิดเดียว
ผู้เป็นใหญ่ในการเกษตร ระบอบกษัตริย์จึงเป็นการปกครองระบอบแรกของมนุษยชาติ แต่กษัตริย์ในยุคนั้นปกครองผู้ใต้ปกครองแบบพ่อปกครองลูก
มานี่มา
แม้ว่าจะมีการเลือกกษัตริย์แล้ว
ข้าวคั่ว หาแม่
แต่มนุษย์บางพวก
หาแม่
เห็นการกระทำของมนุษย์
หาแม่มา
ที่กระทำความผิด จึงพากันหลีกเลี่ยงออกจากอกุศลเหล่านั้น
มาหาแม่มา
พากันลอยบาปอกุศลทิ้งไป จึงถูกเรียกสมมติว่า
หาแม่เร็ว
พราหมณ์
ขึ้นมา
พวกเขาพากันสร้างกระท่อม
เดี๋ยวอีกหน่อยหนูมาอยู่อ่ะหนูต้องเคารพพี่เขาไม่ใช่มาข่มขู่
หมู่บ้านเรียกกันว่า ราวป่า ทำการเพ่งกสิณอยู่ในป่า
มาขึ้นมานี่
ไม่ได้ทำมาหากินเช่นพวกมนุษย์ทั่วไป
ลูก
แต่แสวงหาอาหาร
มีดมมีดม
ด้วยการขอจากชนในหมู่บ้าน เพื่อบริโภคในเวลาเช้าเย็น
ไอ้เหมียว
ชนเหล่านั้นเห็นเขาทำการลอยบาปอกุศล
ไอ้เหมียว
ซึ่งตนก็ยังไม่สามารถทำได้ จึงยินดีมอบอาหารให้แก่เขา เมื่อเขาได้อาหารแล้ว
อย่าขี้เบ่งนะ
ก็พากันทำความเพียรเพ่งกสิณ
พี่เขาเป็นเจ้าของบ้านนะ
จนฌานเกิดขึ้น พวกเขาจึงถูกเรียกสมมติว่า ชายิกา พวกพราหมณ์ที่ทำการเพ่งกสิณ
อย่าทะเลาะกันนะแมวครอกเดียวกันอย่าทะเลาะกันนะ
บางพวกไม่ได้ทำฌาน ให้มันเกิดขึ้นได้ กลับพากันเที่ยว
แมวบ้านเดียวกันทะเลาะกันไม่ได้นะ
ไปนิคมแล้วเขียนคัมภีร์ต่างๆขึ้น พวกเขาถูกเรียกสมมติว่า อัญชายิกา คำนี้ในสมัยก่อนท่านสมมติกันว่าเป็นคำเลว แต่ในสมัยนี้กลับถูกสมมติว่าเป็นคำประเสริฐ ฝ่ายมนุษย์ที่ยึดติดในเมถุนธรรมแยกกันทำงานต่างๆเพื่อหาเลี้ยงชีพ จึงถูกเรียกสมมติว่าเวสสา คำว่าเวสสา แพทย์และสูตรจึงเกิดขึ้นต่อมาภายหลัง เพราะการแยกประเภทของผู้ทำการงาน คือแพทย์นั้นเป็นนายหรือเจ้าของงาน
มันเหมือนแมวต่อล่างเลย
คนที่ทำงาน
ครึ่งแรก
เพื่อการรับค่าจ้าง
เล็กนิดเดียวครึ่งล่างครึ่งล่างใหญ่โตมโหฬาร
มา เมื่อมีสัตว์เกิดขึ้น โดยช้างของเรา ก็เกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
เอาเอากรงใหญ่เข้ามาสิไม่ใช่เอาไอ้ไอ้คอกเล็กๆเขา
มาใช้สำหรับทำการเกษตร และ
ไม่เล็กนะเนี่ยป้า
จะได้อยู่สบายๆเอากรงใหญ่แล้วก็ปู
แต่ก่อนที่จะ นำไปใช้
ปูด้วยกระดาษลังอ่ะ
ชาวบ้านสัตว์เหล่านี้
ให้ให้เขาเดินไม่ไม่ร่วง
ขณะนี้ ถวายกษัตริย์ และให้กษัตริย์แบ่งปัน
นี่ยังไม่เล็ก
จะได้นอนสบายๆแม่ลูก
ชาชาประชาชน ที่ใช้ เมื่อมนุษย์ได้มีการคัดเลือกบุคคลขึ้นมาเป็น
โอ้โหนี่เล็กตรงไหนป้าดู
เอา
พระเจ้าแผ่นดิน
โกงอะเกะกะป้านะค่อมได้มาด่าแน่เลย
เอากระดาษลังอ่ะ เอากระดาษลังอ่ะรอง
เช่นปศุสัตว์ เพราะแต่ละคนต่างก็เชื่อฟังพระเจ้าแผ่นดิน
รองไม่ให้เขาเท้าบุ๋มลงไป
ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติระเบียบแบบแผนที่พระเจ้าแผ่นดินทรงวางไว้ แต่อย่างไรก็ตามกิเลสในตัวมนุษย์ก็ไม่ได้น้อยลงไป กลับแต่จะเพิ่มขึ้นทุกที
อ่ะมาบ้านใหม่
ดังนั้นอาหารต่างๆ จึงหยาบลงไปเรื่อย จากที่เป็นข้าวสาลีมีรสอร่อย
เมียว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 
กินได้โดยไม่ต้องอาศัยกับข้าว ก็มีคุณค่าทางอาหารน้อยลง รสไม่โอชาเช่นเดิม แต่ เพิ่มขึ้น โดยที่ต้นไม้เหล่านี้เกิดแบบโอปปาติกะ
พี่นี่แหละ
เกิดมาแล้วโตเลย ไม่มีการงอกจากเมล็ดแล้วค่อยๆโตขึ้น เมื่อมนุษย์เห็นก็นำมากินเป็นกับข้าว โย ตลอดแก้วก็กินสดๆ โดยไม่มีการปรุงหรือทำให้สุกอย่างในปัจจุบัน ต่อมากิเลสเพิ่มมากขึ้น สัตว์ต่างๆจึงเกิดขึ้น
อ้นไปไหนละ
โดยสัตว์เหล่านี้เป็นที่เคยอยู่ในอบายภูมิของจักรวาลอื่น
คิวไปไหนละ
ซึ่งมีทั้งที่จากสัตว์นรก
หนีไปแล้วเหรอ
เขากลัวไอ้ขี้เบ่งอะสิ
อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน
มันกลัวหรือมันรำคาญ
และจักรวาลที่สัตว์เหล่า
กลัวไอ้ขี้เบ่งไอ้ขี้เบ่ง
เสวยกรรม อยู่ตลอดกาล
หัวก็เล็กกว่าเขา
ซึ่งอาจจะถูกทำลายด้วยไฟ
ตัวน้อยนิดเดียวทำเป็นเบ่ง
น้ำ หรือลมก็ตาม
ยาฮู
เนื่องจากสัตว์เหล่านี้ยังไม่หมดกรรมที่ตนต้องใช้ จึงถูกลมกรรมพัดจากจักรวาลที่ถูกทำลายนั้น ไปบังเกิดในจักรวาลต่างๆ ที่ยังไม่ถูกทำลาย และไปบังเกิดในภพภูมิต่างๆ ตามกรรมของตน ตามที่ตนเคยเป็นในจักรวาลเดิม สัตว์